สวัสดีครับผมพบกับผมลังในเกม War Robots อีกครั้งหนึ่งครับผมคลิปนี้ฮะผมจะมาบอกข่าวดีกับเพื่อนๆครับก็คือทางค่าย Pixonic นั้นครับผม จัดกิจกรรมแจกไททันนะครับผมทุกคนทุก ID กันเลยทีเดียวเพียงแค่ทุกคนนะครับเข้าไปกดลิงก์นะครับลิงก์นั้น อยู่ในส่วนของคอมเมนต์นะครับในช่องคอมเมนต์ช่องแรกนะผมได้ปักหมุดเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือจะมีลิงก์อยู่เพื่อนๆก็ไปแตะลิงก์ตัวนั้นแล้วทำตามขั้นตอนเลยก่อนอื่นเนี่ยผมจะบอกก่อนเลยว่าเขาจะแจกอะไรบ้างนะก็คือจะมีทั้งหมด3ตัวครับเป็นการโหวตนะครับเพื่อนๆต้องรีบนะครับผม ต้องรีบไปลง ID ไว้เลยนะครับผมตัวแรกเป็นชาเลนก้าครับนะ ผมอาจจะไม่ได้บอกเรียงตัวนะทุกคนก็มีชาเลนก้าครับผมตัวนี้นะครับพร้อมกับปืนสไตรเกอร์นะครับ แล้วก็มี อ้าวผมไม่มีนี่หว่าต้องไปดูในร้านค้าครับ มีนี่ครับผมโนเดนนะครับพร้อมกับปืนก้ามปูไมนอสนะครับพร้อมปืนลูกซองชาเลนก้าครับผม กับปืนสไตรเกอร์นะครับมีทั้งหมด3ตัวให้เพื่อนๆเข้าไปติ๊กทำตามขั้นตอนครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะ ย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะครับผมต้องลง ID ก่อนวันที่12นี้นะครับผม ก่อนวันที่12นี้นะครับแล้วเราก็จะไปได้รับไททันใน ซีซั่นหน้าก็คือใน War Robot 9.2 นะครับผมอัปเดตหน้านั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี นะครับ คนที่มีเลเวล 21 นะครับ ถึงจะได้นะทุกคนถ้าต่ำกว่า 21 นั้นไม่ได้นะครับต้องมีเลเวล 21 ขึ้นไปครับนั่นคือกฎกติกาง่ายๆเลยนะครับ ถ้าคุณมีเลเวล 21 ขึ้นไปเนี่ย ได้แน่นอนครับนะไปดูขั้นตอนกันเลยครับผม พอเพื่อนๆกดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเห็นหน้านี้เลยฮะก็จะมีไททันทั้ง3ตัวเนี่ยยืนอยู่แบบนี้ครับสวยงามกันเลยทีเดียวให้เพื่อนๆเลื่อนขึ้นไปครับนะ เลื่อนขึ้นไปตามนี้ครับไม่ต้องไปทำอะไรนะครับอันนี้ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะ ตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะเป็นอีเมลนะครับของตัวเองนะครับผม แล้วมาถึงตรงนี้ครับให้เพื่อนใส่นะครับผมใส่เป็นตัวอย่างให้แล้วนะ ID ของเพื่อนๆครับ ID ในเกมนะพิมพ์ลงไปเลยฮะไม่ต้องพิมพ์ตามผมนะอันนี้มันเป็น ID ของผมนะครับ นะเพื่อนๆก็พิมพ์ ID ของเพื่อนไป แล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีกครับเพื่อนๆก็จะเห็นครับมีไททันทั้งหมด3ตัวฮะเป็นการโหวตนะทุกคน นะครับเพื่อนๆเอาง่ายๆเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนก็ นะครับ กดตัวนั้นเลยนะครับผมอยากได้ไมนอสนะเพราะผมยังไม่มีผมก็กดไมนอสไปครับ นะประมาณนี้ครับมันเป็นการโหวตว่า อยากได้ตัวไหนหรือชื่นชอบตัวไหนเท่านั้นเองนะครับผมตัวแรกก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกนะฮะก็เป็นโนเดนเนาะ แล้วก็มีปืนก้ามปูนะครับ แล้วก็เจ้าชาเลนก้าตัวที่2ครับพร้อมกับปืน sniper ครับสไตรเกอร์นั่นเองนะ ไมนอสครับจะมาพร้อมกับปืน สควอต ถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยเนาะก็เป็นปืนลูกซองนั่นเองครับนะก็กดลงไปพอเรากดเรียบร้อยปึ๊กเนี่ยให้เรากดส่งแบบฟอร์มเลย นะครับ แบบนี้ฮะปึ้ง นี่ครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ว่าเราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้เรียบร้อยแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับนะสำหรับ การลง ID ครับ เที่ยวนี้ก็ เขาบอกว่าคุณกรอกแบบฟอร์มได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ช่วงท้ายครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาบอกกิจกรรมดีๆให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันเฉยๆแล้วก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมนะครับผมที่ได้รับเหรียญฟรีกันนะครับผมนะผมก็ได้ทำคลิปบอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ตอนเช้า นะครับวันนี้ก็ลงคลิปถี่หน่อยก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะดูกันครบนะรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนตอนนี้ผมก็รอทำภารกิจที่2อยู่นะครับติดเวลาครับผม กิจกรรมดีๆนั้นมีอีกมากมาย แล้วก็ มีอะไรที่ดีผมก็จะมาทำคลิปบอกเพื่อนในครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาเพื่อนไปก่อนเลยครับผมบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีอย่าลืมไปลงไอดีกันไว้เยอะนะครับผม ไปเลย